ที่พระสงฆ์จากวัดบางที่เดินทางมาถึงสถานที่จัดงานแล้วครับนิมนต์ครับนิมนต์ครับสาธุอิมินา สักกาเรนะสังพุทธังอภิปูชยามะ
นี่ชั้นที่10นี่ค่อยเล่นกล้องเลยครับ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ครับตอนนี้ ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้วขบวนขันหมากเศรษฐีของเจ้าบ่าวเจมส์จะยกขันหมากแห่ไปบ้านเจ้าสาวอุ อ้าวใครเสียงดีโหเลย โอ้ ขันหมากมาแล้วขันหมากมาแล้วมาแล้วน้องแก้วรับด้วยวันนี้คนสวยแต่งชุดต่อแล้ว ตอนนี้ผมขอแปลงร่างเป็นฝ่ายเจ้าสาวครับ ก็ขอสวัสดีท่านเศรษฐีครับสวัสดีครับ ท่านเศรษฐีครับวันนี้ท่านเศรษฐียกขบวนมาใหญ่โตยาวเหยียดเลยมาจากไหนครับท่าน ต้องละเอียด ให้วิดพื้น ไหวไหมครับไหวไหมเจ้าบ่าวจะวิดพื้นให้ดู ขอ5 ทีพอนะ เตรียมตัววิดพื้น5 ครั้งปฏิบัติ เตรียมตัว 1 2 3 4 4 4 4 เอาพอ หยอกกันสนุกสนุกพอใจไหมครับ พอใจนะพอใจสงสารเจ้าบ่าวเหนื่อยรับซอง แล้วก็เปิดประตู ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับขบวนขันหมากเศรษฐีของเจ้าบ่าวได้แห่ขันหมากเข้ามาเพื่อทำการสู่ขอเจ้าสาวตามประเพณี ครับมีขันหมากและของบริวารขันหมาก เอาละครับเสร็จพิธีรับไหว้แล้วครับปรบมือครับณ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์นะครับขอเริ่มพิธีหลั่งน้ำพระพุทธมนต์ประสาทพรหรือหลั่งน้ำสังอวยพร ลำดับแรกขอเชิญคู่บ่าวสาวนั่งที่ต่างครับปรบมือให้บ่าวสาวครับ เจ้าบ่าวก็จูงน้องไปนั่ง ด้วยความห่วงใย ขยับเก้าอี้น้อง ดูแล take care ขยับเก้าอี้ครับเดี๋ยวจะต้องยื่นแขนออกมาให้น้ำไหลลงบนโถ จัดเสื้อผ้าสวยงามเพื่อนช่วยหน่อยครับจัดสบายให้เจ้าสาวสวยงาม เรียบร้อยแล้ว ลำดับต่อไป เพื่อเป็นเกียรติแก่คู่บ่าวสาว ขอฟังแหล่สักหน่อยครับ สวัสดีครับทุกท่านที่มาร่วมงานแต่งงานวันนี้ขอกล่าวต้อนรับด้วยความยินดีขอให้มั่งมี ทุกท่านเถิดงานแต่งวันนี้คุณเจเป็นเจ้าบ่าวส่วนฝ่ายเจ้าสาวก็คือน้องอู เอาละครับ ขอเชิญคู่บ่าวสาว ขึ้นเวทีครับปรบมือให้คู่บ่าวสาวครับ เจ้าสาวฝั่งนู้นครับ ตรงกลางได้ยังครับเจ้าภาพ ยืนคู่กันเลยครับจัดอะไรให้สวยงามต้องเสมอกัน มาแล้วครับคู่บ่าวสาวของเราขอเสียงปรบมือคู่บ่าวสาวครั้งหนึ่ง ขอบคุณเสียงปรบมือ ขอบคุณเสียงปรบมือนะครับแล้วครับท่านผู้เกียรติท่านครับถือได้ว่า ช่วงพิธีเลี้ยงฉลองบนเวทีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผู้บ่าวสาวก็จะลงไปถ่ายภาพกับท่านผู้เกียรติข้างล่างนะครับ ผมชื่อ อาจารย์พุทธนะครับหรือเอลวิส เพรสลีย์ครับท่านรับหน้าที่เป็นนายพิธีเป็นพิธีกรเป็นผู้ดำเนินพิธีการงานมงคลสมรสในวันนี้ถ้าเกิดพูดอะไรผิดพลาดไป ผิดคิวนะครับขออภัยมาณที่นี้ด้วยขอเป็นตัวแทนของทีมงาน เรือนจิรัชยานะครับอวยพรให้คู่บ่าวสาวจงมีความสุขในชีวิตสมรสตลอดไปขอให้สมบูรณ์ด้วยพรหกประการอายุวันนะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับขอเสียงปรบมือให้กับครอบครัวใหม่ครับ เชิญคู่บ่าวสาวถ่ายภาพกับแขกล่างเลยครับ